สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน ไว้หลายๆต้นหลายๆชนิดรวมกัน ลองรีบไปดูสิคะว่าต้นไม้ที่คุณปลูกอยู่นั้น จะเห็นมีต้นไม้แปลกๆเกิดขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ซึ่งบางครั้งค่ะ ตอนที่ Panisa MJ smile เนี่ยเข้าไปดูต้นไม้ของตัวเอง ก็พบว่ามีต้นไม้ที่ปลูกไว้รวมๆกันหลายๆชนิด มีบางต้นค่ะที่ผิดแปลกไปจากเดิม แล้วก็กลายเป็นต้นไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เราลองไปดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ต้นไม้ที่ Panisa MJ smile ปลูกไว้นั้นก็จะมีหลายต้นค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ใกล้ชิดกันนะคะ มีทั้งต้นโพ ต้นเขียวมรกต ต้นโกศล แล้วก็มีต้นว่านางกวักด้วย ทีนี้ตอนปลูกเอาไว้ค่ะ ตอนที่เขาอยู่ใกล้ชิดกันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแต่รดน้ำให้เขาเนี่ยนะคะ เพื่อไม่ให้ใบเขาแห้ง สักระยะหนึ่งนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปก็สังเกตเห็นว่าต้นไม้ที่เราเอามาปลูกใกล้ๆกันนั้น ทำไมหน้าตาเปลี่ยนไป แล้วก็ไม่เหมือนกับตอนแรกที่เราเอามาวางไว้ใกล้ๆกัน ซึ่งต้นไม้ที่สังเกตเห็นก็คือต้นโพค่ะ โดยรูปร่างของใบของต้นโพปกติขอบใบของเขาจะเรียบนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เอามาวางไว้ใกล้ๆกันแล้ว ก็เห็นว่าใบของต้นโพค่ะ ขอบใบจะเป็นรอยหยักๆตามริมขอบใบนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยเห็นที่อื่นเลยค่ะ ส่วนต้นเขียวมรกตค่ะ ซึ่งปกติแล้วใบของเขาจะเป็นใบเรียวยาวสีเขียวนะคะ แต่เมื่อไปอยู่ใกล้กับต้นไม้ชนิดอื่น ใบของเขาก็มีการกลายเกิดขึ้นค่ะ ใบจะหดตัวลงนะคะ แล้วก็ใบของเขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างลักษณะไป ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าบางใบค่ะ เขาพยายามจะปรับตัวให้คล้ายกับต้นใบโพนะคะ แล้วก็ จะมีลักษณะที่ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม พยายามนะคะที่จะให้ตัวเองคล้ายๆกับใบโพหรือถูกกลืนเข้าไปกับใบของใบโพที่เขามีลักษณะเป็นใบรูปหัวใจค่ะ นอกจากนี้ต้นโกศลค่ะที่ปลูกวางไว้ใกล้ๆกัน ใบของเขาโดยปกติแล้วจะเป็นใบเรียวยาวนะคะ แต่ว่าสักระยะหนึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าใบของต้นโกศลค่ะ จะมีส่วนโค้งเว้าแล้วก็หดตัวเข้าไปด้วยเหมือนที่เห็นค่ะ รวมไปถึงต้นว่านางกวักด้วยนะคะ ที่เมื่อเราปลูกเขาไว้ใกล้ๆกันกับต้นไม้อื่น ใบที่ปกติเป็นรูปหัวใจหรือเป็นรูปใบโพธิ์ก็จะม้วนตัวขดงอ แล้วก็เปลี่ยนลักษณะไปจากเดิม เป็นการ กลายใบค่ะ ที่ทำให้เห็นเกิดลักษณะใบแปลกๆเกิดขึ้น ไม่เหมือนกับใบที่เป็นปกตินะคะ ผู้รู้บางท่านนะคะ ก็บอกมาว่าต้นไม้ที่ถูกตัดหรือว่าใบหรือว่าลำต้นฉีกขาดไป ก็อาจจะได้รับเชื้อไวรัส แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการกลายพันธุ์ค่ะ ในต้นไม้ชนิดนั้นได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งจนต้นไม้เขาอยู่นิ่ง แล้วก็อยู่ตัว เราก็อาจจะได้ต้นไม้ที่มี ความแปลกใหม่มาอีกต้นหนึ่ง ซึ่งจากการกลายพันธุ์ของต้นไม้นะคะ จะเนื่องด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเขาได้รับการปรับตัวไปในเชิงบวก จะด้วยฝีมือมนุษย์หรือว่ากระบวนการตามธรรมชาติก็ตามค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อต้นไม้นะคะ แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้ไม้ด่าง ไม้แคระ หรือไม้แปลกมาเพิ่มเติม แต่ที่สำคัญเราต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วยค่ะ ก็อาจจะเห็นต้นไม้ที่มีความแปลกซ่อนอยู่ในบ้านของเราหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปแอบส่องดูต้นไม้ที่บ้านของคุณผู้ชมด้วยนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีต้นไม้แปลกๆซ่อนอยู่ในบ้านของเราด้วยก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ